สวัสดีครับ
ทรงผมมาโหผมโคตรเยอะเลยอะ <laughs> มาร์ท
ดื้อน่าดูเลย
โถ ถ้าเราไปเจอกันอีกอาทิตย์นึงนะเอาช็อกโกแลตให้แล้วเนี่ย ฮะ ไม่เจอกันเลยตื่นมาร้องไห้หรอ
เล่นกำลังเล่นนะช่วงนี้ลื้อข้าวของ
ตื่นมาร้องไห้หรอ
นี่ลูกโอ้
ฮะ ตื่นมาร้องไห้เหรอไหนถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ
เอ๊ะถ่ายรูปก่อนลูกเรามาถ่ายรูปก่อนค่รับ
่ง หนึ ง
นี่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 ถ่ายรูปถ่าย่รูปถ่ายรูป
หนึ ง หนึ่ง
สอง
สองสามยิ้มหวานแชะ
ยิ้มก่อนยิ้มหนึ่งสอง
ยิ้มหวานยิ้มหวาน หนึ่งสองสาม
ชัก
ยิ้มหวาน
เออเหอะหล่อจังเล
เอ้ยหล่อจังเลยเอ้
ย เรามาครับ
ย ละมัดยิ้มหวานสิ
ห่วงเล่นตอนนี้ห่วงเล่น
ยิ้มหวานเล่นไรซ่อมโต๊ะเหรอ อะโทรศัพท์มาหน่อยเด้โหลโหลเด้
ใช่ค่ะ
ฮัลโหล
นุ่นนุ่นนุ่น
ฮัลโหลฮัลโหล ละมัด
แล้วมาครับยิ้มไปเร็ว ยิ้มก่อนยิ้มแล้วครับก่อนแล้วสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
โอ้ยอยากเจอนะเนี่ย
สวัสดีครับก่อนแล้วลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เร็วสวัสดีครับนะ
สุดหล่อสุดหล่อเอ้ย
ดูกับป้า
ไปไหนก็ต้องระวังเนาะเอ้ยเอ้ย
อ่ะโอเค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 
อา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  อะไรสุดหล่อ ว่าไง ฮะ
ดูดื้อ
คุณแม่คุณแม่เหนื่อย
ดื้อมาก นะ
<laughs> คุณแม่เหนื่อยแล้ว
โอ้ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้นี่นี่ลูกนี่นี่เอา
โอ้ย
หลอดมัมข้าวไหม
คุณแม่เหนื่อยแล้วอะ
ข้าวไหม
มีธงสหรัฐอเมริกาด้วย
ดูดื้อ
<laughs> ดื้อเนาะเดี๋ยวนี้
ใช่
เขาชอบเล่นของของเขามั้งเนาะ
กำลังเล่นไง
ฮะ
กำลังปาข้าวของ
แล้วมัด
ไปแอบนู่นแล้วไปฝั่งนู้นแล้ว
มัด มัดแอบเหรอแอบเหรอแอบเหรอจ๊ะเอ๋
แอบแอบ
แอบอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย
อี
อ้าย
จ๊ะอี
จ๊ะเอ๋
จ๊ะอี
เอ้ยเล่นจ๊ะเอ๋
จ๊ะอี ไม่ได้นะเล่นปลั๊กไฟไม่ได้นะสีส้มโอเคค่ะ
เออ